หัวเป็นอะไรอะน้อง
<laughs> สุดท้ายมันเหมือนกับโดนวิญญาณเข้าสิงกันสุดท้ายผมก็กลายกลายเป็นร่างนี้อะ
อะไรวะเนาะ กูเกลียดตัวละครมึงไอ้ผิวมึงดูที่ผมมี
<laughs>
ไอ้เหี้ยอะไรมันอยู่บนหัวกันวะ เล่นจัด ทุเรศ
กูจัดจริงมันแบบไอ้ซื้อของเลยได้ไหวปะมีวิตามินเพิ่มเลือดเพิ่มความเร็ว
มึงคิดว่ากูมีตังค์มั้ยล่ะช่างแม่ง
มีไฟแช็ก มีไฟฉาย
no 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 เชี่ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ฟิวเดี๋ยวพี่แคปตัวฟิวให้ดู
<laughs>
โคตรเหี้ยเลย ไอ้สัตว์มึงเป็นเดอะฮักปะเนี่ย ไอ้สัตว์โคตรเหี้ยเลย เดี๋ยวพี่แคปให้ดู ทุเรศจัดอ่ะไอ้ฟิวมึงไปเปลี่ยนตัวเหยยังกูไม่ไหวอ่ะกูรู้ว่าฆาตกรเลยสัตว์เนี่ย ไอ้ฟิวมึงดูไม่กูทุเรศเลย เชี่ยอะไรเนี่ย
มันดัดมันดัดตัวผมไปเรื่อยแล้วผมเริ่มแบบกลายร่างแล้ว
สรุปโปรไฟล์มึงมึงมึงไม่ตรงปกนี่หว่าไอ้เหี้ย มันหลอกลวง อ่ะเราอะไรเอ้าเอ้ามันเปลี่ยนใหม่อ๋อ งั้นกุญแจอยู่ไหนวะ อยู่นี่แหละใช่ปะ
เนี่ยพี่
ไป อ๋อ ไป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 
เออ
ทุเรศจัดตัวละครมึงอะไอ้สัส
<laughs>
กูกูไม่เปลี่ยนละกูเป็นตัวอย่างนี้ดีกูดีใจละ
เราเห็น
เหี้ย ทุเรศที่บ้า ตามไปน้อง เฮ้ย ทำไมเปลี่ยนด่านอ่ะ เราไม่มีด่านนี่ไม่ใช่หรอ
เดี๋ยว มันหรูจังวะ
เฮ้ยเดี๋ยวตอนเราเล่นตอนเมื่อเช้าไม่มีด่านไม่ใช่หรอ นี่อะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเราเป็นด่านเปลี่ยนไอ้ฟิวไอ้ฟิวด่านเปลี่ยน คนคืออะไรล็อก
เฮ้ยมันมีเสียงตัวอะไรด้วยอ่ะพี่
ไม่มีคิดไปเอง เหี้ย
ไอ้ที่เสียงฝนตกนี่
ไอ้ลงที่หน้าต่าง เลือดมีเลยเลย เหี้ยทำไมด่านไม่เหมือนเดิมวะ
<laughs>
อ๋อเหี้ยไอ้มันมันแรนดอมด่านนี่หว่าไอ้ฟิว
พี่เปิดเปิดเกมดิพี่
คือมันไม่ต้องเปิดอันนี้ก็ได้เดี๋ยวมันเปิดไปเรื่อยๆเลยเนี่ย อุ้ยยา
เราอาจจะต้องหาของเพื่อเอาไว้วิ่งอะไรอย่างงี้ พี่
อะไร
พี่
อ่ะไม่เชื่อข้างหลังกูด้วยแหละไอสัตว์ตายไวเกินไอ้เหี้ย
หัวหลัง
เชี่ยอะไรเนี่ยตายเร็วเกินกูจะไม่ทำอะไรเลย อะไรเนี่ย P and the light D R the is ก็คือใจ ด้วยแสงสว่างเหรอ อ๋ออ๋อกูมีกูต้องจ่ายเงินมึงเพื่อกูคืนชีพ
ใช่
จ่ายแสงสว่างเพื่อกูคืนชีพ
ไม่เล่นต่อแล้วทำไมกูต้องเล่นต่อโดยที่จะเจอตัวนั้นต่อวะ
เอาไงเราจะเล่นด่านนี้ต่อไหมเนี่ย ไอ้ฟิวจะออกเหรอ
ไป อ่ะไปมีมีกันดีกว่าไป
อีกดีกว่าอันนี้มันแบบหลอกแดกตังค์พี่ว่ะโทษที ฮัลโหล เกลียดผมมึงไอ้ฟิวมึงเอาของผมจริงดิ อะไรก็
เล่นยังไงวะ
ไปตายก็ไงก็ตายอยู่แล้วไอ้สัตว์มันคิดว่าเราจะได้เล่นแบบ
เนี่ย ห้องซ้ายก็ได้มาพี่นัทมาห้องซ้ายห้องซ้าย
เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วเออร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 อก่อน อ่าไอ้เหี้ยมีคนมาด้วยเออไป
<laughs>
ไปกัน ไปออกไอ้มึงจะออกดิไอ้ฟิว
ไม่ได้ออกเลย
ไอ้ฟิวมึงออกทำไม
ไม่ได้ออกผมจ้องไอ้นี่เฉยจ้อง
โอ้ตกใจตัวก็
ฉันกำลังจะตายในอีก
พี่ก็พี่ก็เหลือเลือดไม่ต่างกับฟิวหรอก อย่างวะ
แค่รอบนี้ตัวเฮี้ยนี่มันไม่มาวะ แต่ถ้ามันมาทีอะ ถอยกลับไม่ทันเลยเนี่ย
เฮ้ยเพื่อนรอก่อน ฉันเชื่อใจนายนะเว้ย เราเราเห็นตัวที่แล้วก็เป็นนายนะเว้ยที่แบบพาเฮ้ยอะไรเป็นปิดอะไรเป็นปิดหลังกู อ้ายกูโดนแล้วตายแหลกอะ ไอ้สัส กูตาย
ไปทางไหนต่อวะ
แต่พอเขามีเอฟิวแล้วทำไม กูขอเปลี่ยนคำพูดแล้วกูจะบอกว่าไม่มีมึงแล้วกูจะไปตายไอ้เหี้ยกูเดินมากูโดนที่อะไรกันเนี่ย หลบทำไมอะ
มันไม่มีทางแล้วเหรอทางไหนเดีย
อะไรหลบทำไมอะ กูโดนไปแล้ว เพื่อน โอ้ย เฮ้ยอะไรกันดิไอ้สัสเอ้ย อ่า เออได้ ได้ เฮีย
เฮ้ย อ้าว
อะไรนะหูกู เดี๋ยวเจ็ด โอ้ยเมื่อกี้ตะกูตะกูจัดตะกูจริง เออโดดเย็น เอ๊ะ ไปกันเถอะเพื่อน นี่คนนี้เขาเล่นเป็นว่ะ พี่เฮ้ย
อ้าวโห
เอาแล้วกูไม่มีห้องหลบอ่ะเอ้า กูตายแล้วโอ้ย
โอ้โหต้องหากุญแจอีกแล้ว
อุ้ยโอ้โห โอ้ยไม่ได้แดกฮะไปแล้ว หลบปุ่มมองไม่เห็นมัน ไปแล้ว อ๋อตัวนี้มันหลบง่ายกว่าที่คิดนี่หว่า เดี๋ยวว่าห้องสุดท้ายนี่คืออันนั้นนะ
หายเลยคือประตูเป็นสลับคดีอะไร
นั่นไงกูว่าละ เชี่ยแล้วกูเพิ่งเคยเล่นไงไอ้เหี้ย
บูทนะเว้ยไม่มีกระโดดนะพี่ไม่มีกระโดดนะคานอย่างเดียวนะพี่
เฮ้ย
พี่ต้องไปตามแสงสีฟ้าเลยเว้ย
ได้เลยน้อง
What the heck
หลบไฟไม่ได้พี่ย่อเอาพี่
มาแล้วกูต้องโหลดตรงไหนเนี่ยฮัลโหล
โหลด
ไอ้เหี้ยกูกู
ไอ้ดอ
ไอ้ฟิวกูแต่แต่
<laughs> ดอ
แม่มันเอ้ยเกือบบทันบักฮาขัวมันเอ้ย
กูต้องโหลดอันไหน
อะโดดดอดอดอ
ดอพี่พี่พิมพ์โหมดดีเอประตูอะดอประตูเลยอะ
เหี้ย มาหายใจก่อนไอ้สัตว์เกือบตาย ไอ้สัตว์เอ้ยเลือดกูเลยติกแมวไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย
เอาพี่ชุบมาแล้วเหรอ
ชุบอะไรไม่ได้ตาย
อะไรวะ
เอาไม่ตายอ่ะ
ขึ้นแล้วนะ
พี่เกือบตายเมื่อกี้เดือดหลอดเดียวเองเนี่ยขีดเดียวหา
เฮียรอด
หายแล้วเฮ้ย
เอ้ย ฟอนคีไอ้ฟอนคี อ่า
อะไรอะมานี่ มานีมานี หรือเปล่าพี่เออ
อ่านเหรอ อ๋อตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เอาเอาไงเนี่ยให้กูทำอะไรเนี่ย
<laughs>
ให้กูทำอะไรเนี่ย
อันนี้ผมไม่รู้อันนี้ผมพูดพูดเลยว่าผมก็ไม่รู้ว่าช่วยพี่ได้วะ
เอาเรามึงไม่เคยผ่านห้าสิบหรอ กูโดนกูโดนทำไมกูโดนคนเดียวไอ้เหี้ย